อัดอัดไว้
อ่า
ลงให้หมดให้มันไปดู ยังเหลือพลเรืออยู่ไหม
แม่เห็นกูทำ YouTube แล้วอยากทำตามเหรอยังมีบทเลยสัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย
แต่อยากดังบ้าง อยากดังต้องด่าเป็นนะครับ
เอาหัวมาดิเอาเอาเอาหน้ามาดิเดี๋ยวกูแตะให้ดังแน่
โอ้โหที่มันมีคนดูขวาอยู่
บนโดดนะ
ไม่มีคนดูขวากูไอ้เนี่ยยัดแม่
โอ้ย บนบนบน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไว้ล่างตาย ตายตัวเดียวแม่เย็ดสองสองตัวสอง ดู ดูเหี้ยนี่มันยังเล็งอยู่นู่นอยู่เลย
วิ่งเลยเหี้ยโอ้มึงก็
ไอ้มอสไอ้มอสดูขวากูหน่อย
ฮะ เอาได้ได้ได้
ออกขวานะกูออกซ้ายนะ
ขอตาย
สวย
ไปบนไปบน
กลางกลาง
กลางตาย
ไปไปล่างไปล่างไปล่าง
ไปได้
ไปล่างตัวท้าย สองตัว
สุดท้ายแล้วบนบนบน
ตัวท้ายอยู่บน
ป่วยกำลังใส่
อุ้ย
ไอ้
สกู
โดนแฟด
เหี้ยแฟดไข่วะ
แปดเพื่อนนะดิเหี้ย
โอ้โหโดนแฟด
โอ้โหจบละ
แต่ผมเองพี่
โอ้โห
ขาทางอ้อมวะ
ไอ้นาส้นตีน
รู้ รู้เลยแฟดไข่
รถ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 ไปสามแยก
มาล่างตัวนึง
ไปสามแยกซ้ายมือหมอซ้ายมือ
เพื่อนอยู่มาล่าง
โอ้โหไม่ทัน สามแยกสามแยก
เอาเหี้ยละ
ไปบนมี
ไอ้ป้อม ยิงหลังเขาด้วยเมื่อกี้
โหลกกะลาที่เป่งเลยว่ะพี่สองนัดก็ไม่โดนว่ะ
ฝึกไว้ค่อยๆฝึก
ไม่เป็นไรไม่อายเท่าไฮด้าวันนั้นอะ
เฮ้ยอย่าแซวดิอย่าแซว ยาวนะ
เองบอกใคร
เอาไอ้
ไอ้นี่อายมากเลย
นี่นี่นี่ล็อกดี
เงียบแม่งเลย
ไอ้วันเมื่อกี้แม่งล็อกไว้ล่าง
ยืนซูมด้วยนะ
ใหญ่แม่งกี่ซูม
เออ
ทำยาวหน่อยดิไป
มันมาน้อยว่ะเนี่ยตามพวกแม่งมาดิ
เก้าสอง
โอ้โห กลางกลางออกสองเฮ้ย
โอ้โหไว้ล่างล็อก
โอ้โหเหี้ยทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
เอ้ยวาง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 บน
ซ้ายอยู่บนนะ
โอ้โหวางวางบนบ้านเรา
บนบ้านเรา
มายาวแล้วมายาวแล้วเดินยาวมาเลยอะ
ยาวยาวพวก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหหน้ารถหน้ารถหน้ารถ
ยาวอ่ะ
ไว้ล่างตัวหนึง
นะ
ไว้ล่างไว้ล่าง
ตาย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  เม็ดเดียวอยู่เดยตอนแรกยังมองไม่เห็นแล้วมึงเตะเขาทำเหี้ยอะไร อ้าวพี่เดียวเตะไปละ
เออ
เออ โง่นะ
ไอ้เหี้ยยาวเลยสวย
ไปบนตัวหนึงตัวท้าย
ไม่ต้องเตะก็ได้ไอทีมไม่ตึงไม่ใช่เหรอ เตะให้กูสอนอย่างเดียวพอ
Red team win.